หวัดดีครับหวัดดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel ครับ วันนี้พบกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็เข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวมาเกือบเดือนแล้วนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการล่องโขงนะครับ การเดินทางด้วยสโลว์โบ๊ทนะครับ จากเมืองห้วยทรายผ่านเมืองปากแบงไปจนถึงหลวงพระบางครับ ถือว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วง high season นะครับ เส้นทางดังกล่าวนั้นนะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทุกมุมโลกครับ โดยเฉพาะในทุกๆเช้านะครับที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่เชียงของนั้นนะครับ ก็จะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางนะครับไปเยี่ยมไปเยือนเมืองมรดกโลกนะครับ การเดินทางล่องโขงนั้นนะครับ ก็มีหลายช้อยนะครับ หลายตัวเลือกที่นักท่องเที่ยวนั้นสามารถที่จะเลือกโปรแกรมตามความสมัครใจนะครับ ไม่ว่าที่จะเป็นเรือสำราญขนาดเล็กนะครับ เรือสำราญขนาดใหญ่นะครับ หรือเรือโดยสารนะครับ นักท่องเที่ยวนั้นก็สามารถมีตัวเลือกในการเดินทางที่จะล่องโขงนะครับ จากเมืองห้วยทรายนะครับ ผ่านเมืองปากแบงไปจนถึงนครหลวงพระบางนะครับ ดินแดนแห่งมรดกโลกนะครับ ทุกๆเช้านะครับ โดยเฉพาะที่ท่าขอนแก้ว เมืองห้วยทราย หรือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางนะครับ เราจะพบกับผู้คนนักเดินทางจำนวนมากในการที่จะเริ่มต้นการเดินทางไปยังเส้นทางแห่งนี้นะครับ การเดินทางไปเมืองมรดกโลกโดยเส้นทางเส้นนี้ ถือว่าเป็นเส้นทางที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทุกมุมโลก หากว่าเราเดินทางด้วยเรือช้า ไม่ว่าจะเป็น Luxury Cruise Boat หรือเรือโดยสารทั่วไป เราก็จะใช้เวลาในการเดินทางอยู่ สอง วันกับ หนึ่ง คืน หากว่าเราเดินทางด้วย Luxury Cruise Boat ขนาดใหญ่ เราก็จะใช้เวลาในการเดินทางไปจนถึงเมืองหลวงพระบาง ก็จะใช้เวลาอยู่ สาม วันด้วยกัน ส่วนเรือโดยสารทั่วไปและ Luxury Cruise Boat ขนาดเล็กนั้นนะครับ เราก็จะใช้เวลาการเดินทางไปยังเมืองปากแบง ใช้เวลา เจ็ด ชั่วโมงตั้งแต่ท่าเรือขอนแก้วไปจนถึงเมืองปากแบง เราก็จะเริ่มต้นเดินทางจากที่นี่ในเวลาประมาณ สิบ นาฬิกา และจะถึงเมืองปากแบงในเวลาประมาณ ห้า โมงเย็น ตลอดระยะเวลาการเดินทาง เราจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของผู้คน ได้เห็นวัฒนธรรมความเป็นอยู่การดำรงชีพของพี่น้องประชาชนที่อยู่สองฝั่งโขง การเดินทางทั้งสองวันนั้นนะครับ ท่านจะได้สัมผัสหลายๆอย่างหลายๆเรื่องหลายๆราว ถือเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากยิ่ง การเดินทางล่องโขงด้วยเส้นทางเส้นนี้ จึงเป็นเส้นทางที่มีมนต์เสน่ห์ และได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทุกมุมโลก ไม่ว่าจากการเดินทางแบบเรือสาธารณะหรือสโลว์โบ๊ท และการเดินทางด้วย Luxury Cruise Boat ซึ่งก็จะมีโปรแกรมในการที่จะพานักท่องเที่ยว หยุดชมสัมผัสวิถีชีวิตของพี่น้องที่อยู่สองฝั่งโขง ดังนั้น ชาวไทยทุกท่านที่มีความสนใจที่อยากจะมาสัมผัส อยากจะมาเห็นวิถีชีวิตของผู้คน สามารถที่จะเริ่มต้นการเดินทางได้จากเชียงของ ผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ เดินทางจากท่าเรือขอนแก้ว วันแรกนั้นเราจะใช้เวลาเวลาในการเดินทางอยู่ เจ็ด ชั่วโมงในการที่จะนั่งเรือจนถึงเมืองปากแบง และวันรุ่งขึ้นก็จะเริ่มต้นการเดินทางจากเมืองปากแบง ใช้เวลาในการเดินทางอีก เก้า ชั่วโมงก็จะถึงเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบาง จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรือโดยสาร เรือลักชัวรี่ขนาดเล็ก หรือลักชัวรี่ขนาดใหญ่ เป้าหมายของนักท่องเที่ยวนั้นก็คือเมืองมรดกโลกหรือนครหลวงพระบาง ที่นักท่องเที่ยวทุกๆคนอยากจะมาสัมผัส อยากจะมาเห็น ได้มาพบวิถีวัฒนธรรม ประเพณีอันงดงามของเมืองหลวงพระบาง ก็เริ่มกันตั้งแต่ยามเช้าด้วยการตักบาตรข้าวเหนียว เริ่มตั้งแต่วัดเชียงทองไปตามถนนสายหลักของเมืองหลวงพระบาง และในยามสายๆท่านสามารถที่จะไปชื่นชมวัฒนธรรม เที่ยวชมวัดวาอาราม โดยเฉพาะวัดเชียงทอง ซึ่งถือเป็นมรดกวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่สร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ถือเป็นสถาปัตยกรรมล้านช้างที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก เมืองหลวงพระบางจึงเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ นักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลก และนักท่องเที่ยวจากที่ต่างๆ จึงให้ความสนใจที่จะมาเยี่ยมและจะมาเยือนที่เมืองหลวงพระบางแห่งนี้ สถานที่ที่มีมนต์เสน่ห์อีกแห่งหนึ่งที่หลวงพระบางที่หลายๆคนอยากจะมาเยี่ยมอยากจะมาเยือน นั่นก็คือตลาดเช้า เพราะที่นี่เปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ที่นี่จะมีอาหารการกินขนมนมเนยของฝากมากมาย ทุกๆเช้าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป เราจะเห็นพ่อค้าแม่ค้าและนักท่องเที่ยวต่างมุ่งหน้าที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยือนที่ตลาดเช้าแห่งนี้ นอกจากนั้นเมืองหลวงพระบางยังมีวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ โดยเฉพาะฮีตสิบสองครองสิบสี่ที่สืบทอดกันมายาวนาน โดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์อันมีประเพณีที่ยิ่งใหญ่และถือว่าหลวงพระบางแล้วเป็นเมืองหลวงแห่งสงกรานต์เลยทีเดียว โดยเฉพาะการอัญเชิญพระบางลงสงฆ์ซึ่งถือว่าพระบางแล้วก็ถือเป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองแห่งเมืองหลวงพระบาง พี่น้องชาวหลวงพระบางนั้นถือว่าได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามมาตั้งแต่โบราณกาลในการที่ยึดถือฮีตสิบสองครองสิบสี่อันเป็นมนต์เสน่ห์และเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวหลวงพระบาง การเดินทางล่องโขงถือเป็นมนต์เสน่ห์ที่จะมาสัมผัสกับเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ทั้งการล่องโขงและการเดินทางมาเยี่ยมที่หลวงพระบาง จึงเป็นความใฝ่ฝันของนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่จะเดินทางด้วยเรือช้าที่จะมุ่งหน้ามายังเมืองมรดกโลกแห่งนี้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมที่ช่อง baanfai channel ช่องที่พาท่านชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่อยู่ริมฝั่งโขงได้มาสัมผัสของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆของคนลุ่มน้ำโขงสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ